สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Stray นะครับผมเย้กลับมากันอีกแล้ว ในครั้งนี้เราเหมือนจะต้อง เราเจอคิมมันไทยใช่ไหมแล้วเราก็ต้องไปไหนนะ <laughs> เอาละเราต้องถาม หมอนี่ก่อนคิมมันไทยขอให้เราไป หาผู้ติดต่อกับเธอเหรอซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรงงาน โอเค เขาเป็นหุ่นยนต์สวมเสื้อแจ็คเก็ตแล้วใส่โซ่ทอง โอเคครับตามนี้เราต้องหาทาง เข้าไปในโรงงานเพื่อที่จะไปเอาน่าจะเป็น บางอย่างนะเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็ โซ่โซ่ทองคนนี้หรือเปล่าเจ้าเป็นอะไรกันแน่ แมวยังไงล่ะ อ๋อสัตว์สี่เท้าทำเสียงน่ารัก เฮ้ยฉันชอบแนวคิดนี้นะ นี่นี่นี่ เฮ้ยเสื้อสวยนี่นี่ทำงานที่โรงงานนั้นเหรอ อ่าฮะ โอ้ชายสวมแจ็คเก็ต โซ่ทองเหรออืม ฉันว่าฉันเคยเห็นเขานะเมื่อตอนเช้าอ่ะอ่าฉันว่าเขาอยู่ใกล้ๆกับไนท์คลับ <gasps> ขอบคุณมากไนท์คลับแต่ว่าไนท์คลับอยู่ตรงไหนตรงนี้ไม่ต้องถามหรือเปล่าถามหน่อยนะแต่แวะแวะแวะ ไหนๆก็อยากแวะสวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับหมายความว่าอย่างไงที่จะลืมนะอ่านผิดโทษที ฉันเตรียมตัวมาตั้งสองทั้งสัปดาห์ ก็เพื่อวันนี้นะ เอ้า เตรียมตัวเลยเหรอขอโทษทีฉันลืมไปแล้ว ว่าเอาไว้ไหน แต่ก็เล่นๆไปเถอะ ฉันจัดการเอง ไปกันเถอะ อู้ เล่นอะไรอ่ะเขาเล่นอะไรกัน สนุกหรือเปล่าอีตรงนี้เขาก็เต้นกันอยู่นะเราไปขโมยเออเราไปขโมยเสื้อมา จากการที่เราไป ขอได้เพลงจากไอ้พวกนี้มา อ่าไนท์คลับก็ต้องน่าจะนี่ไงอันนี้ปะ อันนี้น่าจะคือไนท์คลับ เราลองอ่านดูก่อนอ่านได้ไหมไม่ได้ โอเค คนนี้แน่เลย ชัดเลย ไนท์คลับอยู่ไหนครับขอป้ายหน่อยได้ไหมอ่ะเอ้ยนี่ไงป้ายผมเจอป้ายละ โอเค ไม่ได้ช่วยเลยเลย <laughs> อะไรวันนี้ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยนี่ไงไนท์คลับไนท์คลับปิดแล้วไปไกล เฮ้ยฝากอันนี้หน่อยครับ ติดสินบนฉันเหรอเออไม่เอาด้วยหรอกฉันทำงานด้วยความซื่อสัตย์ มีอะไรกันแน่เอาไงดีอะเรา เราแอบเข้าไปข้างบนได้ไหม <laughs> ไม่ได้ ตรงนี้แหละครับไนท์คลับแต่ว่า เอาไงอะเขาบอกว่า เคยเจออยู่ ถามคนนี้ดูเผื่อจะมีความรู้โอ้คนนี้เขาหยิ่งจำได้ เฮ้ยเอาไงดีวะ นี่ถามพนักงานโดยตรงเลยเผื่อเขาจะรู้จักกัน โอ้ยขอโทษทีเจ้าตัวน้อยจะปรินโอเคเหมือนเดิม ฉันรู้ว่าเจ้าพูดถึงใครนะตอนเนี้ยเขาด้อมๆมองๆอยู่แถวโรงงาน อ้าว ด้อมๆมองๆตอนนี้อะนะ <gasps> ใช่ปะ ไม่น่าใช่นี่ วันวันก็ทำงานเพื่อโอเคเหมือนเดิมโอ้ฉันรู้ว่าเจ้าหมายถึงใครนะเขาเคยทำงาน ให้กับไนท์คอป ถ้าเจ้าอยากรู้ฉันก็ไม่สามารถช่วยได้หรอกนะเพราะฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาเคยทำงานอยู่ที่นั่นแสดงว่าโดนไล่ออกอะดิ แจ็คเก็ตเหรอแล้ว เขาบอกอยู่ไหนขับแต่ ก็ไปนั่งนั่งมองมองอยู่แถวขอแวะเข้าไปดู เฮ้ย เจ้าของร้านสวัสดีครับ เฮ้ย ฉันไม่อยากยุ่งกับพวกโจรหรอกนะอ่ะ เอามาคืนได้ไหมเอามาคืน แปลกนะ ที่เราขายเสื้อตัวเดียวกัน เดี๋ยวนะ <laughs> เอ๊ะนั่นมัน เบเซอร์หรอหมายว่าอะไรเบเซอร์แน่ๆ เขาเป็นขาประจำ ฉันไม่ถึงเขาแถวๆนี้ร้านของฉันอยู่ที่นี่ ร้านของฉันนี่แหละไม่รู้ว่า ตอนนี้เขาไปไหนเอ้า เพิ่งมาเหรอแล้วไปไหนอ่ะ โหเอ้ยอยู่ในร้านหรือเปล่าสวัสดีครับ ดุกดิกดุกดิกเขาเป็นขาประจำที่ร้านนี้นะ คนนี้ สวัสดีครับ เข้ามาในร้านระหว่างที่ฉันกำลังเติมสต็อก แล้วดูซิว่าสองคนนี้ไร้ประโยชน์แค่ไหนต้องใช้เวลาสักพัก คงต้องใช้เวลาสักพัก นี่ถามคนนี้เลยโอ้ใช้สุดแค่ตำรวจซองงั้นเหรอ ฉันรู้ว่าเจ้าพูดถึงใครนะแต่ตอนนี้เขาด้อมๆมองๆอยู่ที่แถวโรงงานอ้าวตอนนี้นะ ขอเข้าไปหน่อยไม่ได้ไง ขอเข้าไปนิดนึง คนนี้เหรอ โอ้ยฉันรอสปูพาซี่คืออะไรสปูพาซี่นานมากแล้ว อ่านถูกไหมฉันอยากให้เขามาช่วยเติมหมวกใหม่ในร้านค้าตอนนี้เจ้านั่นหายหัว โอเคถ้าเขายังไปยุ่งกับร้านเหล้าอีกแล้วก็เขาต้องโดนแน่โดนดีแน่ โอเคขอเวลาหาสักครู่นะน่าจะนาน น่าดู พอตัวคนนี้เหรอ อ้าวคนนี้นี่หว่า เฮ้ยไปเอานั่นมาจากไหนน่ะ ก็ว่าอยู่เอ้ยโอ้ยเจ้าคนนอกผู้ติดต่อของฉันงั้นเหรอ โอ้ยฉันจะพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่อะตอมให้ฟัง โหกว่าจะหาเจอไม่จ้าฉันเจอมันแล้ว <laughs> เฮ้ยแบตเตอรี่ตอนอ่าแบตเตอรี่นี่จ่ายพลังงานให้กับโรงงานเนโกคอป ตรงนั้น แต่ นั่นเต็มไปด้วยพวกคสชคืออะไรเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นพวกรักษาความปลอดภัยอ่าพวกเขาตรวจค้นทุกคนที่ผ่านไปมา และผู้ที่ไม่ใช่คนงานไม่มีทางเข้าไปได้ เอ้าผมมีเสื้อดิ ฉันคิดออกแล้วไปเอาเสื้อแจ็คเก็ตคนงานและหมวกคนงานมาให้มาสิฉันจะรออยู่ที่นี่เพื่อดูความเคลื่อนไหว ต่างๆ เฮ้ยผมมีอันนึงผมมีอันนึงเอานี้ไปก่อน เออมีอันนึงครับ โอ้แจ๋วเลยนี่แหละเสื้อที่ฉันต้องการ ฉันต้องการหมวกงะโอเค ไม่มี โอเคครับภารกิจต่อไปคือการเอาหมวก ร้านหมวกก็คือร้านตรงไหนวะ แล้วเราจะ เข้าไปได้ก็ต่อเมื่อเราต้องไปร้านเหล้าเออไปร้านสนุก เพราะว่ามันมีคนบอกว่า เจอดีแน่นอน นี่ปะ คนไหนอะเด็กฝึกงาน ปึ๊บปึ๊บคนนี้เหรอที่อู้งานอะใช่ไหม คนนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่หรือว่าคนที่กินเหล้าอยู่ตรงนู้นเป็นไปได้คุยกับเจ้าของก่อน ไม่มีอะไร เอาล่ะเอาล่ะ เอ้านี่ไง แอบมานอนเลยตรงนี้เอาละไงเอาไงทีนี้ทุกคน โอเคผมเข้าใจละ ตื่นซะเดี๋ยวนี้ ไม่ตื่นใช่ไหมอืม <laughs> เฮ้ย ทำงานทำงาน โอ้เมาเมา เมา เฮ้ยเขาเมาว่ะ เฮ้ยเหมือนจะไปร้านนะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปรอที่ร้านแล้วเข้าไปในกล่องโอเคตามแผน จะไป จะไปว่าแต่ร้านอยู่ไหนโอเคร้านอยู่นี่นะ ฮึบกระโดดเข้าไปในกล่องงำ มาแน่นอน แล้วมันเมาไงประเด็นอะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> ใช่ไหมผมทำถูกใช่ไหม เราต้องแอบเข้าไป โอเค มาเลยครับคุณช่วยขนของหน่อยครับเพื่อคุณรอนานแล้วครับคุณภูต้น โอ้ย เออเมาอย่างนี้มันมันทำงานได้ยังไงวะเออ ยกไปเลยนะ โอเคสนิมขึ้นแล้ว ดูเวลาสิเฮ้ย ฮะ ได้เวลาไหมมันขอโทษครับ เฮ้ย โยกขนไป โอเคเราต้องเข้าไปในร้าน แล้วอย่าง อย่างเนียน โอ้โหเราเหมือนจะเข้าไปได้แล้ว เย้ <laughs> กระโดดออกเลยได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรอก่อน เราต้องเอาหมวกอะไรคาร์บอยอะ <laughs> หมวกนิรภัยอะ นิรภัยอยู่โอ้โหเหมือนจะเห็นละ โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคได้แล้วได้แล้ว ฟึ่มขโมยแล้ว หนีเข้าไปในกล่องหนีเข้าไปในกล่อง ฮึบ ไม่เห็นใช่ไหม โอเคอย่างเนียน แล้วอะไรแมว มันไม่สนใจเลยว่ากล่องมันเปิดประตูอยู่ โอเคออกครับ ปึ๊บ มีทางให้เราไปไหม ทางออกทางออกฉุกเฉิน โอ้ไม่ security เลยไปแล้วกัน โอ้ยแมวนี่มันเข้ามาได้ยังไงวะ <laughs> ผมก็เข้ามาแล้วไงล่ะ ผมก็ออกมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเพื่อน เฮ้ยเราได้หมวกมาแล้ว ได้แล้วเอาไปเลย อุ้ยยอดเยี่ยม หมวกนี่ช่วยฉันได้เยอะเลย เอาล่ะฉันจะเปลี่ยนชุดนะช่วยหันไปหน่อยโหยังอยากจะมองอีกเหรอ <laughs> หุยคือมาก แจ๋วเลย มันแน่นไปหน่อยนะแต่ก็ใช้ได้ โอเคกระโดดลงกล่องเลยเดี๋ยวฉันจะพาเข้าไปเอง <gasps> ขอบคุณครับ <laughs> เอาละอุ้ย เขาจำไม่ได้หรอก็เป็นเดี๋ยวนะคือมันเป็นพนักงานเก่าแล้วมันโดนไล่ออกหรือเปล่าแล้วคุณจะถือกล่อง เข้าไปแบบเนียนๆ เอาละโดนตรวจแน่นอน มานี่มานี่ หยุด โอ้ยในกล่องนี่มันมีอะไรฮะ อ๋อ กล่องนี่อย่างนั้นเหรอเข้าไปเลย กล่องอะไรอ่ะ มันหมายความว่าไงเลโก เอาละ เฮ้ยว่าไงเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ็งไม่ได้โดนไล่ออกไปแล้วเหรอ โอ้ฉันเพิ่งเข้างานมาเออเป็นยังไงบ้างอ่ะเออโอ้โหสนุกจังเลยออกกัน เอาละเราออกมาละ เราต้องเอาเบา เพื่อนดึงความสนใจละ โอเคเฮ้ยจุ๊บฮับจุ๊บเผาอะไรวะ อ๋อกระโดดเข้าไปในกล่อง โอ้ โอเคเดี๋ยวรอจังหวะที่หันหน้าไปโดนนี่ถ้าพบเราเขาจะ เจอ เราจะโดนอะไรไหมโอเคตรงนี้มีกล่อง อ๋อ โอเคกระโดดบุ๋มไปคึบ คึบ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเข้ากล่องเข้ากล่องเข้ากล่องฮึบโอ้โหและเนียนอยู่นะในกล่องนี้ โอเค ฮึบออกไปด้านข้าง ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะหันไหม ไม่น่าหันนะ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเย้ easy ว่าแต่ เฮ้ย โอ้โอ้โอเคอันนี้เนียนตรงนี้เนียนนะ โอเคออกออกเฮ้ยเดี๋ยวนะทางนี้มันคืออะไร โอเคทางขวาไม่มี <laughs> ต้องไปซ้ายโอเคเอ้ยทางซ้ายไม่มีมีแต่ทางขวา มั่วสลับซ้ายขวาไปหมด โอเค แต่ลงกล่องทำหรือ ฮะ อ๋อไม่ใช่ หรือขวาถูกแล้ว เอ้า เฮ้ยคิดจะไป เกือบไป อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวนะมันทางไหน ผมสับสน อืมอืมอ๋อเจอละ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 โอเค โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ การใบ้บอกบอกใบ้ แล้วเหมือนจะเปิด เอาละ อ๋อโอเค คือเราก็ต้องกลับมาที่ตรงนี้ คือเดิม เกย เราจะไปเลยก็ไม่ได้ มันต้องรอฮึบ เฮ้ยโห เอาแล้วไง อันนี้คืออะไร อ๋อจังหวะไอ้นี่เหรอ จังหวะเลื่อน กระโดดขึ้นได้ไหมหรือว่าบาดปาดหน้าได้ ปาดหน้า อุ้ย โอ้ยเกือบไป ทุกคน มันแบบ ทำยังไงอะ ไปตามได้เลย โอเคโอเคตามได้ตามได้ วาย ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ อย่าอย่าโดนหนูเนาะอย่าโดนหนูนะ โอเค เฮ้ยอะไรวะอันนี้อันนี้ก็โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งแดงอย่าเพิ่งแดง โอเคฝั่งนี้ต้องมาฝั่งนี้โอเคโอเค เมื่อกี้นี่แบบ ลุ้นมาก เหลี่ยมมันไอ้เนี่ย โอเคโอเคโอเคโอ้ย โอ้ ปลอดภัย เซฟ ดีครับ เฮ้ยถังนี้ต้องกิ้งใช่ไหมอ่าฉลาดมาก ไปเลยเลเซอร์ ไม่ได้กินหรอกเฮ้ยแต่ถ้าว่าเข้าไปมันจะดังไหมอ่ะ ไม่ดังนะ แล้วเข้ามาแล้วยังไงล่ะกัปตัน กัปตันเปิดเปิดคอมได้เลยครับ เอ อะไรอะให้ทำอะไร อ๋อ นี่ไง เราต้องเข้าไปตรงนี้ครับ โอเค ฉลาดละ ก็ว่าอยู่ทำไมมันมีให้เหยียบ เราต้องเอาน้องมาเพื่อมาอยู่ตรงนี้ไง แล้วเราก็ปีนขึ้นใช่ไหม ขอบคุณครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อ เครียดตั้งนาน เอาล่ะ เชื่อมมา โอ๊ยโอ๊ยทำไมรู้สึกมันมาเรื่อยเลยนะ โอเค มาก่อนหนึ่ง ปึ๊บ ปิด โอ้โห เอาเรื่อง ความแบบ มันเนียน เวลามันลิงก์ไง เวลามันลิงก์มันแบบว่าข้อมูลมันลิงก์ทั้งคอมเรา <laughs> ไม่เกี่ยว คอมแบบเริ่มแล้ว เริ่มมีอาการ เรียบร้อยนะ เหมือนจะได้แล้ว เราจะแบบ โอเค ไม่ได้แฮะ อ๋อ อ๋อ นี่ไง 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 โอเค ชัดเจน ผมแบบงง อ๋ออ๋อ เออ ผมก็งงตั้งนาน เออ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ขอบคุณที่ สั่งส่ง โอ้โอ้ ขอบคุณที่ รับฟังเรียบร้อยครับ ขโมยแบตเตอรี่มาเรียบร้อย แล้วเป็นแบตเดียวที่แบบทำให้โรงงานนี้ขยับหรือเปล่า เอาล่ะ มีเรื่องละ ได้แล้ว เร็วเข้า ออกไปจากที่นี่ก่อนที่พวกคชชจะโผล่มา เราต้องเอาแบตเตอรี่ไปให้คิมเบนไท จัดไปเพื่อน แต่ว่าเราต้องหาทางออกแล้วล่ะ ซ้ายหรือขวาครับ ซ้าย ขวา ซ้ายดีกว่า โอเค อุ้ย แล้วใกล้ ใกล้ตรงนี้ด้วยนะ ไม่โดนตรวจปะเนี่ย เราจะโดนแบบตรวจหรือเปล่า ว่าแต่ชวนคนนี้ไปไม่ได้นะ ขอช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 อมันจะเอาเรา เฮ้ย เอา เกิดอะไรขึ้นครับ เฮ้ย พวกแกคิดจะหยุดพวกเราได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แย่ ยังไงครับ เอาละนะพวก พวกแกจะเอาจุดยืนของพวกเราไปได้ แต่พวกแกเอาการเต้นของเราไปไม่ได้ โอ้ยมีการเต้นทั้งมันเชีย แล้วคิมมันทายอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เจ้าคิดว่ามีพวกโจรเลงคอลเลกชัน การ์ดวินเทจของฉันอยู่ไหม มีดิ ของดีเลยนะ ทั้งหมดที่ทำมาเปล่าประโยชน์ ไม่เปล่าหรอกนะเดี๋ยวเราก็มุดเข้าไป บายบาย โอ้ยเอ้ย อันนี้ อันนี้ไม่ได้นะ โอ้โห โอเค โอเค ค่อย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  เฮ้ย โอเคครับ แล้วคิมเป็นไทยเขาจะรอดหรอเนี่ย อ่า ชั้นสองเว้ย ตรงนี้ทางขึ้นหรือเปล่า ไม่ได้นะ เหมือนจะไปไม่ได้ อ้อมไปก่อน ตรงนี้ก็ต้องไปไม่ได้ คนนี้ ตรงนี้ไปไม่ได้ครับ โอ้ยโอ้ยเสียงละ โอเค อุ้ย เนียน อย่าพึ่ง ไม่มี ไม่มี อ่า เนียนสุด สแกนก็ไม่เจอครับ ปลอดภัย ไร้กังวล <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค มุดออกมาแล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ย อยากรู้ไงว่ามันแบบว่า จะสามารถ ช็อต <laughs> อยากรู้ว่าช็อตมันตายอีกแล้วอ่ะ โอเคครับผม มา ไปแล้วครับ ไปบายบาย อย่างเนียนนะ ตรงนี้ คีเมนไทย เรามาเฮ้ย เมื่อกี้กับเบรกไม่ทัน โอเค เราต้องแบบว่า ผาดโผนหน่อย โอเค นั่นไงทางเข้า เฮ้ย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย <laughs> มันจะรู้ไหม เอ้า คีเมนเทลไปไหนละ อยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนใช่ไหม เออ นอนอยู่ นอนอยู่ เอ้า ไปไหนล่ะ ผมหาเขาไม่เจอ อยู่ไหนวะ เธอ เอ้ย ไม่ใช่ เขาไปอยู่ไหนแล้วอ่ะ ไม่อยู่ตรงนี้นะ เธอไม่เห็นพิมพ์อะไรไว้เลย โอ้ เขียนอะไรอ่ะ โอ้ย คีเมนไทย ฮึ ไม่มีวี่แววของคีเมนไทยเลย โอเค นี่อะไร โอ้ ดูข้อความเข้ารหัส อืม เราต้องสวมบท เราเป็นนักสืบกันแล้ว เราต้องดูว่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ถึง บี สิบสอง และเจ้าเหมียว คำตอบอยู่ที่หน้าต่างของฉัน และนี่คือสัญญาณ สัญลักษณ์ทั้งสี่ ลงชื่อโดยคิมไทย โอ้ my god สัญลักษณ์ทั้งที่สี่ คืออะไรอะ ว่าแต่สัญลักษณ์คืออะไร สัญลักษณ์ทั้งที่สี่ อันนี้เหรอ เฮ้ย เซนเซอร์ของฉันตรวจจับพบเคมีที่ไม่มีอันตราย แต่อยู่ในสถานก๊าซและเท่าที่ฉันจำได้ มันไม่สามารถ เอ้ย มันไม่ได้สร้างความรู้สึกสงบนะ แต่มันแต่ฉันกับเหมือนฉันเหมือนกับฉันคู่หูไม่สามารถรับรู้กลิ่นได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องมีสิ่งนี้ มีข้อความซ่อนอยู่ข้างใต้ด้วย อ๋อ มันบอกว่าฉันอยู่จุดๆๆโอเค ไหนดูซิ มันมีคำใบ้ใช่ไหมอ่า มีรูปเตาแล้วก็เพชร แล้วก็แจกัน เตาเพชรแจกัน ไหนวะ นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่เพชร โอ้ย อัญมณีนี้มีคุณภาพต่ำและมูลค่าปานกลางดูเหมือนจะถูกทำให้เรืองแสง บางทีคงคำใบ้ นี่ไง คำใบ้คือเบอร์เซิร์กเหรอ หาอีกหาอีก ทุกที่ทุกเวลา เฮ้ย นี่นี่นี่อะไรอะ เจออะไรงั้นเหรอ โอ้ ฉันไม่เห็นอะไรเลย แน่ใจนะ ก็มันตรวจพบ ก็แค่เฟอร์นิเจอร์ธรรมดา เอ้า มันตรวจพบอะไรอ่ะ โอ้ย นี่ไง หุ่นอะไรนะฮะ นี่คือสิ่งแปลกปลอม แปลกมากในพื้นที่ หุ่นคู่หู ฮะ หุ่นคู่หูเห็นมนุษย์เป็นแบบนี้เหรอ อืม มันดูตลกดี ดูสิ มีบางสิ่งถูกทิ้งเอาไว้ด้วย มันบอกว่าไปที่ หาอีกส่วนหนึ่งให้เจอ สุดท้ายคืออะไรอ่ะ เอ้ย เธอเจออะไรงั้นเหรอ เฮ้ย ฉันไม่เห็นอะไรเลย แน่ใจนะ อ้าว ไม่เจออะไรอีกละ นี่ขยันไม่เจอนะ อันสุดท้ายเป็นกาน้ำหรือเปล่า เฮ้ย ข้างบนหรือเปล่า ชัดเลย ใช่ เจอแล้วเจอแล้ว สุดท้ายนะครับ เพราะฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันเรืองแสงแปลกตา โทษทีนะ ฉันเพลินไปหน่อย ฮะ ฉันไม่ได้สัง ไม่ได้ ฉันไม่ได้สังเกตข้อความตรงนี้เลย อ่านว่า ไนท์คลับ โอเค ฉันอยู่กับเบอร์เซอร์ ไปที่ไนท์คลับ โอเค นั่นไง ยอดเยี่ยมมาก ไปหาเธอกันเถอะ เราไม่มีเวลาแล้ว โอเค รีบไปหาเธอกัน โอเคนะครับ ผมก็สำหรับ part นี้ขอพักผ่อนไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน นี่มันก็ใช้เวลานานมากเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปหาเบอร์ ไปหาคิมันไทเบอร์เซิร์ก แล้วก็ไปที่ไนท์คลับนะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยครับ ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับ part นี้ขอจบไปเพียงนี้ก่อนละกัน บ๊ายบาย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก